งามไส้ พนักงานขนส่งดังเติมน้ำมันไม่จ่าย โบ้ยแอปแบงก์ช้าซิ่งรถหนี 40 กม.ตำรวจ 3 โรงพักพื้นที่จังหวัดสกลนครร่วมกันสกัดจับกุมรถบรรทุก 6 ล้อสังกัดบริษัทส่งของชื่อดังหลังโชเฟอร์เติมน้ำมัน 1,000 บาท แต่กลับชิ่งไม่จ่ายเงินฝ่ายแคชเชียร์ขับรถไล่ตามกว่า 40 กิโลเมตรหลังถูกจับอ้างแอปธนาคารช้าเลยหนีออกมาดื้อไมยมกเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกคืนวันที่ 26 กค 67 ที่ผ่านมาพันตำรวจตรีพืชมงคลชัยทองพันธ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองจังหวัดสกลนครได้รับแจ้งจากศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครว่ามีรถบรรทุก 6 ล้อเล็กยี่ห้ออีซูซุสีขาวกล่องทึบสีขาวลักษณะเหมือนรถส่งของไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพรรณานิคมซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนสายสกลนครอุดรธานีก่อนเข้าอำเภอพรรณานิคม 2 กิโลเมตรโดยทำทีเข้ามาเติมน้ำมันภายในปั๊ม 1,000 บาท แต่พอเติมเสร็จอ้างว่าต้องการขอสแกนจ่ายจังหวะนั้นก็ขับรถหนีออกไปจากปั๊มมุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองสกลนครทันที ทางตำรวจประสานวิทยุสภ.ขมิ้นสภ.ตาดโตนนำรถสายตรวจออกสกัดจับต่อเนื่องปรากฏว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุขับรถใช้ความเร็วสูง เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนสามารถผ่านเข้าเขตสภ.ขมิ้นสภ.ตาดโตนและทุกจุดที่ตั้งสกัดจับก่อนมุ่งหน้าเข้าเขตสภ.เมืองสกลนคร อย่างไรก็ตามรถเก๋งของแคชเชียร์ปั๊มน้ำมันที่ขับติดตามมาได้โทรศัพท์แจ้ง 191 ตลอดเส้นทางที่รถบรรทุกคันดังกล่าววิ่งผ่านจนไปถึงสี่แยกบ้านธาตุเขตสภ.เมืองสกลนครระยะทาง 40 กว่ากิโลเมตร รถอดเก็บไว้สอบสวนนายอภิวัฒน์ให้การอ้างว่าไปรับสินค้าที่ศูนย์กระจายสินค้าที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีและจะไปส่งสินค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีทางบริษัทจะให้ค่าน้ำมัน 1,100 บาทต่อเที่ยวเงินสดเมื่อขับมาถึงปั๊มน้ำมันดังกล่าวตนคิดว่าจะสแกนจ่ายแต่แอปพลิเคชันธนาคารแสดงผลช้าตนเลยขับหนีออกจากปั๊มเบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อแจ้งข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการหลบหนีคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป